สวัสดีครับอยู่กับผมเซมกอโตวันนี้เราจะมาเล่นเกม
อ๋อ
เฟดดี้ภาคหนึ่ง
จะขึ้นตรงไหนอ่าแยกปลวกแดงไอ้แยกปลวกสูง
แต่ว่าตอนแรกผมก็ถอยไปแล้วแต่ว่ามันลงไม่ได้นะถ้าพร้อมแล้วก็
แยกแยกอะไรนะ จ้ะ
ไปเดี๋ยวผมจะกดตอนเข้านักเกม คืนที่หนึ่ง เที่ยงคืนดี
ปตทปลวกสูงนะ
โอเคนะทุกคน
จ้ะ มีกี่คนมีมีกี่คนเอาหมดอะจ้ะ
ภาคหนึ่งนะจ๊ะทุกคน อ้าวรอก่อน
ใช่จ้ะใช่
อือฮึ
จ้าจ้าจ้า จ้า
ฮัลโหลฮัลโหล อ๋อ อ่ารำคาญ อืมตัวไหนมันลงตัวไหนมันเอียดอาร์เอียดอาร์หรอ ไม่ต้องน่าจะผมขอปรับเสียงก่อน มันไม่มีไฟเหมือนภาคสองแล้วทุกคนนึง
นั่นเลย อ้าว
ขอโทษทีครับ
ขับรถเหรอเนี่ย
อะไรของมันนะ เอบิ แน่น่าจะเป็นกล้องหกหกน่าจะเป็นแบบ แบบไอ้พวกไอ้นั่นน่ะนะไอ้พวกที่มัน เป็นของก็เล่นเฟดดี้ห้องน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ จะเหตุอะไรเจ้าเอ้ยทางนี่คือมันจะมาของ เออ เขายังไม่มาเลยเที่ยงคืนตีหนึ่งไง ยังไม่มีตัวไหนมาเลย คือตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนมาเลย มันยังไม่มีตัวไหนออกมาเลยนะทุกคน นี่มันออกมาช้าจัง กว่าจะได้เนาะแต่ละที
เดี๋ยว
ตีสองแล้วทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาฟังเข้าสายกับหนูก่อน
โอ้ยอยากเมื่อไหร่มันจะมามันเนาะ
ฟังไปรับคนไอ้ทะหนองตะเดาด้วย
ตอนนี้ออกไปแล้วหนึ่งตัวคือบอนี่ บอนี่หัวรวยบอรวยบอดี้
ไปเก็บเขาก็รู้แล้วจ่ายค่าตั๋วมาแล้วแล้วเธอรับไม่ได้เหรอ เออ เธออยู่ข้างหน้าฉันใช่ไหมล่ะ มันเป็นทางผ่านหรือมันต้องเลี้ยวเข้าไปอ่ะ
มันอยู่ไหนทุกคน มันอยู่นี่มันก็จีมันก็ตรงนี้มันเข้าตรงนี้
ห้าร้อยอะไรเธอได้แค่ห้าร้อยเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่เก้าร้อยก็คือได้เท่าไหร่ก็ได้
มันมี ฟ็อกซี่มองอยู่
อาจารย์ห้าหกคนน่ะ มีเท่าไหร่อ่ะ
ฟ็อกซี่มองอยู่ทุกคน
เจ็ดคนอ่ะคนละเท่าไหร่
ต้อง
อ่ะหัวละสองคนคนก็พันสี่แล้วเธอจะเอาแค่เก้าร้อยเหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องคือมันเป็นทางผ่านใช่ไหมหนูต้องไปรับที่
มันลงทุกคนมันเสียงดังนิดนึง
อะไรอ่ะ ปวกสูงอ่ะมันเป็นทาง
โอ้ สวัสดีทุกท่านดีครับ
อ่าแล้วเธอแล้วเธออยู่ข้างหน้าฉันตรงไหนเนี่ย
ไหนดูสิมีตัวอะไรข้อตรงนี้
เออนั่นแหละแล้วก็ไปพร้อมกันเด็ก หน้ามออะไรเนี่ยพิษณุโลกเหรอ เนี่ยเธอข้ามฉันข้ามสะพานแล้วเธออยู่ข้างหน้าฉันไกลไหม
ตอนนี้เราอยู่อีกงานแล้วดู ที่ชนลูก
ก็เนี่ยเนี่ยหน้ามอพิษณุโลกเนี่ย นี่โรงเรียนนี่อะไรโรงเรียน
อืมครอน
ไม่รู้ว่าจะมาตาม จี พี เอส เนี่ยจะไปปวกสูงอะไรนั่นน่ะแยกปวกสูงอ่ะ
สวัสดีครับจากพวกกูอยู่กระโดดอยู่ อู้มันหายไปสองตัวเลย ตอนนี้มันน่าจะอยู่ห้องครัวนะฮะ โชคลาภพาโชค เจอ ทุกคนดูนี่นะทุกคน ดูนี่ มีตัวบางตัวมองอยู่ ห่างไกลยังไกลห่าง เอ๊ะเดี๋ยวนะ แล้วมันก็จะมาตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่ที่เดิม อืมอืม ป่าเข้าของทำไมวะมันเสียหายหมด
ได้สิบสามคนเลยเหรอหน่อย
เออนั่นคน
ได้กี่คนอ่ะ
ตู้เสียวมันมานี่นะนะ
ไม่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 ได้กี่คนได้กี่คนได้กี่บาท ถ้าบางมันเจอไฟเจอไฟแดงแล้วให้เลี้ยวซ้ายเนี่ย
เอา เอา เอา
ไม่ใช่มันให้เลี้ยวซ้ายอะ จี พี เอส อ่ะ
มันเป็นดูสิสาวว่าเอาน้องฉันต้องหลิง โอ้ยหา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 ย สังเกตดีดี จะ โอ้ no ไอ้นี่มันราชานะอดเลยเนาะ เอ้ย หายแล้ว อย่าบอกว่า ปิดประตู ปิดประตู โอ้
ว่าให้ไปไหนของมันวะเนี่ย
no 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 from with love
กูเบื่อเลยนะไอ้บัง
โอ้ no no no
เราไม่รู้ทางเราไม่รู้
ตายแน่ๆไม่นะ โอ้ตาย ทุกคนเราไม่ตาย เออ เออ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  ไม่ตายทุกคน มันต้องดู อ้าวชนะเฉยเลย สำหรับวันนี้เราเราไปเราไปก่อนนะทุกคนลาก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ